สบายดีทุกคน สวัสดีครับ มาพบขอกับบ่าวลาวอีกแล้ว
น่าจะเป็นแบบอะไรไปวันไปทั้งวันเลยนะเนี่ย
อีกแล้ว แทนแทนแทนบ่าวลาวสิพาไปพบพ่อถนนหนทางนี่ครับ จะเดินทางไปตอนนี้อยู่กาญจนบุรี
ได้ลาบแล้วบอกขอจริงๆเออขอจริงๆนะเมื่อกี้ขอจริง
บึงภูเขา พี่น้องเลยขวามือภูเขาอันมันแห้งแล้งช่วงนี้เนาะมันสิบ่เขียวเลย ตายหมดละคงไม่พี่น้องแต่บ่ตายดอกฝนตกมากกับฟื้นสิพาพี่น้องไปเที่ยวไปเบิ่ง
ๆใช่ใช่ อีสานถ้าไม่มีลาบแบบไม่มีงานนะไม่ใช่แล้วนะ
อ่าต้นจามจุรียักษ์
ต้องมีลาบมีก้อย
น่าจะอายุประมาณ
เออ
ร้อยปีได้มั้งพี่น้อง
ก้อยบอกภาษาอีสานที่คล้ายๆว่าก้อยเนื้อก้อยหยังมันเป็น
อุ้ยบรรยากาศ นี่ครับทางคลองชลประทานพี่น้องเบิ่งที่ละบรรยากาศงามบ่
เออ แม่นก้อยดิบค่ะก้อยดิบก้อยบักนาวก้อยไส้เลือด
เขาสูงแบบ สูงกระโดดพี่น้องเอ้ย
แม่น ลาบคือเป็นลาบสุก
บ่สูงธรรมดาล่ะสั้นที่ดี
เป็นลาบสุกค่ะ ใช่แบบให้ได้สุกร่วนร่วนให้สุกแล้วก็มาลาบ
พาพี่น้องเดินทาง
อ่า
เพิ่นก็ทางหลัง
แม่นก้อยจะเป็นดิบ
เพิ่นก็เซี่ยวกันเนาะเพิ่นก็เซี่ยวๆอยู่ประมาณประมาณสี่คนครับพี่น้อง
แต่ทางเหนือมันจะจุ เออ
มีคนลาวสองคนนี่ล่ะ
มาใช่ใช่ใช่ซกเล็กก็คือลาบเนื้อนั่นแหละก้อยก้อยนั่นแหละซกเล็ก
พาญาติพี่น้องมาเที่ยวนี่ล่ะครับ ก็เดินทางต่อพี่น้องเอ้ยไปอ่าต้นจามจุรียักษ์ต้นจามจุรีก็คือต้นสามสาบ้านผมเนาะ
อืม
ที่เขาเอาไม้ไปเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์นะพี่น้อง
เก่งมากเลย จะมีข้างล่าง
ถือว่าราคาดีอยู่เด้
ชั้นล่างแล้วก็ข้างบนน่าจะเป็นบันได
เป็นต้นไม้ที่ใหญ่
ใช่อุ้ย
น่าจะสมัยบ่แม่นสิสงครามโลกครั้งที่สองบ่พี่น้อง้
ผ่านได้เห็นก็เป็นบุญแทๆเออ
แต่ญี่ปุ่นครับขอผ่านไทยไปพม่าพี่น้องประวัติศาสตร์เนาะบ่แม่นว่าประวัติประวัติศาสตร์จะมีความอันนี้ความจริงมาก่อนครับญี่ปุ่นมาสร้างทางรถไฟไปพม่าครับพี่น้องครับเอาละครับเราจะค่อยเว้าถึงอันนี้เอามาเบิ่งก่อนครับเส้นทางนี่คือเส้นทางไปป่าไปดงพี่น้องเอ้ยเป็นไรชาวบ้านถือว่าถนนนี่แบบผ่านหมู่บ้านนี่ก็แถวนี้เป็นก็สิเป็นแหล่งท่องเที่ยวแน่ก็ถนนดีแน่ครับพี่น้องครับแต่ว่ามากลางคืนนี่คือสิบ่กล้ามาดอกพี่น้องแต่ว่าในหมู่บ้านนี่มาผ่านได้อยู่พี่น้องบ่เป็นตาย้านแต่แต่ผ่านหมู่บ้านไปอีกหน่อยสิเป็นแบบทางลัดไปทางด่านมะขามเตี้ยนะพี่น้องครับมันสิทะลุป่าไปเลยพี่น้องเอ้ยป่าอุทยานป่าอนุรักษ์ประมาณนี้ครับนี่แหละครับบรรยากาศตามทาง ที่หาชมได้ที่นี่ครับ บ่าวลาวจะพาไปชม พาไปส้มพี่น้องบ่าวลาว มีหม่องใดพา ครับพี่น้อง เอฟ ซี อยากเห็นหม่องใดก็สิพาไปเบิ่งครับพี่น้องครับ เพราะว่า ก็ต้องได้ไปสักมื้อนะครับ
ระวังนะคะเขาอ่ะ
คิดว่าอยากไปทั่วประเทศพู้นล่ะพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าค่อยๆไปครับ เส้นทางนี้ก็คือว่า มันโล่งสบายตาดีพี่น้องแล้วก็มีภูเขา มีหมู่บ้านห่างๆถือว่าสวยงาม โอ้ นี่คือ เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดกาญจนบุรีครับพี่น้องครับ ถนนสลับซับซ้อนภูเขา อ่า มีไร่มีสวนของชาวบ้านพี่น้อง ขี่ไปเรื่อยๆขี่ไปเรื่อยๆก็สิเป็น
ตอนนี้หนาวมันเจอคือ นอนไม่ห่มผ้าไม่ต้องห่มผ้าเลยอ่ะวันแรกอ่ะ
ทางเข้าหมู่บ้านเป็นสวน
วันที่หกตอนเย็นๆอ่ะเที่ยงคืนอ่ะ
ชาวบ้านครับพี่น้องครับ
ก็เย็นเย็นอ่ะ
ตรงไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็สิมีวิวธรรมชาติเป็นป่าครับ
แล้ววันหลังก็ไม่เจอเลย ไม่มีอากาศเย็นเลยร้อนอย่างเดียว
อีกจักหน่อยก็สิเข้าป่าแล้วพี่น้อง ให้มันผ่านหมู่บ้านไปก่อน
ตื่นเช้ามาเออเจออากาศเย็นๆหน่อยไม่ใช่เลยเจ็ดโมงแดดละ
นี่ครับก็ถนนก็เริ่มออกจากหมู่บ้านแล้ว เข้าป่าแล้วพี่น้อง เส้นนี้สิบ่มีถนน เส้นนี้บ่มี อ่า เสาไฟฟ้า
แล้วไป
น่าจะเป็นของอุทยานหรือว่าเป็นป่าอนุรักษ์ครับเส้นนี้ เพราะซ้ายขวาสิบ่มีหมู่บ้านสิบ่มีเสาไฟฟ้าผ่านครับ สิมีแต่งัวชาวบ้านย่างหากิน เขาปล่อยแบบบ่ได้เลี้ยงเลยนะพี่น้อง ปล่อยธรรมชาติมันสิกลับบ้านเองเขาว่า
วัดใช่ไหม
เขาว่านะ เดินทางต่อไปชมบรรยากาศไปนำพี่น้อง เป็นถนนเปลี่ยวแต่ว่า
เช้าเราก็ได้กินข้าว
กลางคืนนี่ผมว่าสิเปลี่ยว สิเปลี่ยวกว่านี้ครับพี่น้อง
เหรอ
รถก็บ่ค่อยแล่นผ่านแต่ว่ามันเป็นบ่แม่นช่วงเสาร์อาทิตย์เนาะ เสาร์อาทิตย์น่าคนจะมาเที่ยวครับ แถวนี้เยอะอยู่ อันนี้คือวันศุกร์ครับพี่น้อง พอดีก็สิไป หา ร้านกาแฟนั่ง เพิ่นก็สิผ่านทางหม้องนี้พอดีก็สิว่า แวะอั่นต้นจามจุรีนะพี่น้องนะ ต้นจามจุรียักษ์ อายุก็สิประมาณร้อยสองร้อยพู้นล่ะพี่น้อง โดนแล้วเนาะ
ต้นไม้ แห้งมาก
พาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศ ช่วงนี้คือเขียวๆเนาะพี่น้องเนาะ หันคือเหลืองๆมันเป็นนำดินบ่ บางเทื่อดินมันก็สิแบบ
ออกแล้วที่บ้านออก
ชั้นดินชั้นหินข้างล่างมันก็สิเป็น
มันอร่อยเลยพี่
ชั้นหินข้างล่างมันก็สิเป็นเฮ็ดให้บ่ชุ่มน้ำพี่น้อง
ต้มตะปูอ่ะ เดี๋ยวปลาคำ เอามาแกงกับผักติ้วอร่อยมากเลยนะ
โอ้ถึงแอร์เย็นๆ
ใช่ เอา เอามาทำน้ำพริก ต้มแล้วก็ทำน้ำพริกอร่อย
ก็โดนๆเห็นรถผ่านอยู่เทื่อ คันหนึ่งครับพี่น้อง ไปเดินทาง พาพี่น้องชมบรรยากาศกลางป่าพี่น้องเอ้ยทางตรงดิ่งเลยช่วงนี้
ตาม พิมพ์เล็กครับทูริซิมเลย
สวยงามหลายพุ่นนะ ถนนเส้นนี้ครับ ก็ถือว่า พอดีรถเนาะครับบ่บ่บ่มีไอ้บ่มีไหลทาง แต่ก็บ่ถึงว่าแคบครับ พอดีรถแล่นสวนกันแบบห่างอยู่ดอก ก็ถือว่าถนนดีครับบ่มีหลุมบ่มีบ่อ บรรยากาศข้างทางก็โอเคพี่น้อง
นี่แกงดอกเป็นเลย
พาพี่น้องเดินทางต่อ เบิ่งบรรยากาศไปนำพี่น้อง ให้พี่น้องได้ชม ไปนำกันเพราะว่า บางคนก็อาจสิบ่เคยเห็นพี่น้อง มีแต่บ่าวลาวนี่แหละพามาเห็นนี่แหละก็พอได้เห็นไปนำกันพี่น้อง ข้างหน้าก็เป็นภูเขาวิวสวยงามพี่น้องครับ แต่สิที่ภูเขา ส่วนมากที่การหน้าแล้งมันสิแบบ ต้นไม้สิแบบแห้งไปเลยครับพี่น้องครับเพราะว่ามันเป็นสันหินหมด นี่ถึงแล้วพี่น้อง อู้ต้นสามสาพุ่นนะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง
เจอข้างทางก็แวะจังหน่อยพี่น้อง แวะเที่ยว มาเบิ่งต้นไม้ ต้นสาหยัก หรือต้นจามจุรีครับประมาณ น่าจะยุค สงครามโลกพี่น้อง นี่ครับ ว่าต้นใหญ่ครับ คนก็เที่ยวหลายครับพี่น้องร่มรื่นดี เดี๋ยวเดินทางต่อครับพี่น้องครับ บรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะ บรรยากาศดีอยู่ครับพี่น้อง ครับพี่น้องออกเดินทางต่อครับ
แล้ว มันสั่น
เอาละครับพาพี่น้องเดินทางชมถนนหนทางต่อไปครับพี่น้องครับ เบิ่งภูเขาทำเลธรรมชาติ ทำเลงามพี่น้องแถวนี้ ถนนหนทางถือว่า โอเคครับเรียบครับ ข้างหน้านั้นคือภูเขา ที่สวยงามคล้ายๆเป็น อ่าทางเทิงก็คือมีมีวัดนำ พี่น้อง น้อยแนมบ่เห็นดอก แต่ว่าก็แปลกตา ภูเขาลูกนี้มันคือ โกโดขึ้นมาคือจั่ง กองดินไว้แท้น้อพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันก็ได้แบบความสวยงามพี่น้อง นี่คือมาหน้าแล้งเนาะถ้ามาหน้าฝนนี่งามกว่านี้ ถือว่าสวยงามพี่น้องบรรยากาศข้างทางหมู่บ้านชาวไร่ชาวนาถนนหนทางในประเทศไทยบ่มีที่ติครับพี่น้องถือว่าสวยงามอีหลียอมรับความจริงครับพี่น้องเบิ่งภูเขาลูกนี้โอ้ยงามอีหลีเอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเด้อสบายดี